ฮัลโหลครับผมวันนี้สวัสดีครับมาพบกับช่อง GG Public นะครับผมวันนี้ก็มากับทุนห้าร้อยบาทนะครับเกมภูติจิ๋วนะผม มา มาเป็นเลยละกัน เอายี่สิบนี่แหละมา อือหือ โอ้ยคันจมูก โอ้ยเงียบกริบ ครั้งที่ห้าโอเคเคเข้าไป คิวเข้าไปครับสวย โอเคเคต่อไปนะผม วันนี้มากับเวลาหนึ่งทุ่มนะครับผมพอดีว่าอัดไว้เมื่อวานนะผม นี่ก็เลยรีบไม่ได้ลงนะวันนี้มาลงวันนี้ดีกว่าครับผม เวลาหนึ่งทุ่มนะ เอ่อ เจเข้าไปสวย เฮ้ยโอ้โหสเกเตอร์ เอามาสิครับผม อะไรวันนี้ยังไม่ทันทำอะไรเลย โอเคเคเข้าไปนะจ๊ะ วันที่สอง เฮ้ยแม่เหล็กเฮ้ยเกิดมาพูดผิดนะ โอ้ยในจมูกอ่ะ มันจะจาม โอเคขนมปังครับผมเข้าไปสวย มานี่เจเข้าไปต่อจ้าบวกฟูแล้วขอคิวมาช่องแรกมา โอ้โห คูณหกเองแล้วตอนเนี้ย ดีเคกับสิบร้อยห้าสิบไปเลย เป็นคูณเจ็ดแล้วด้วย อีกสิบครั้งนะจ๊ะ ก็ใครที่เพิ่งมาใหม่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกับช่อง GG Public นะ อีก เออมาดิ Y ไม่ใช่ Y นะ J พูดผิดแล้วโอ้ยเบอร์ อ่าสิบเข้าไปสวยขอคิวช่องแรกมา คิวไปสวยครับผมมาซีหกสิบสี่ไปอุ้ยห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะ ขนมปังมาอีกสวยครับ คูณสิบไปสามร้อยหกสิบนะ เอ้ยเอเข้าต่อด้วยสองร้อยหกสิบสี่มาขอเคมาโอ้โห จบแล้ว super mega win ไปเลยครับผมหนึ่งพันสามร้อยสามสิบแปดนะ เหลืออีกไม่กี่ครั้งแล้วกับคูณสิบสองนะ ดูท่าจะ ไม่จ่ายละ เอ้ยเคไป ครั้งสุดท้ายแล้วจ้าครั้งสุดท้ายแล้วเหลือครั้งสุดท้าย จบแล้วได้มา หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเก้า นะ บวกกันเป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะ ขอปรับไปที่สามสิบแล้วกัน จริงๆถ้าผมผมว่าผมจะพอนะแต่ว่าแบบ เอาอีกสักหน่อยแล้วกันมันเร็วไปอ่ะ อุ้ยสวย เกิดมา เอ้ยหักเบียร์ไปอีก เอา เอ เอ มาด้วยสวย สิบเข้าต่อแล้วจังหวะนี้ นี่ไงล่ะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ เอา เอ มาต่ออีก เอ กับ เจ นะ ยังไงอ่ะขอคิวช่องสามเอาคิวมาช่องสามอีกเออ รัวๆครับ สามร้อยสิบหกนะโอ้ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสองนะเอาอีกสักหน่อยแล้วกันมา ถ้าเสียสักหน่อยก็ควรจะพอดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอเล่นไปอีกสักหน่อยนึงถ้ามันบวกก็ดีไปนะแต่ว่าถ้าเสียก็พอเลยผม ไม่งั้นไม่คุ้มทุนที่เอามาแน่นอน เสียงอาจจะแปลกๆหน่อยครับผมพอดีว่าแน่นจมูกมากเลยครับตอนนี้เมื่อกี้เกือบจามไปนะ ช่วงนี้คือแบบฝนตกทั้งวันทั้งวันจริงๆตกแบบตกทั้งวันอ่ะ เช้ามาก็ตกเที่ยงก็ตกเย็นก็ตก นี่เป็นพายุเข้าอะครับ อ๋อรู้เรื่องเลยเริ่มแดกคืนแล้ว ภูจิ๋วทำแสบแล้ว โอเคเคเข้าไปกับสิบนะสวย จีช่องแรก โอ้ย เงียบกริบเงียบกริบ อุ้ยมาสิขนมปังคิวด้วยขอสิบมาเอ้ยสิบมาด้วยสวย นี่เออ เอเข้าไปละ อ่า เอ กับ คิว ไม่มีตัวต่อว่าแล้วโอ้โหมีวายมาเสียดายอ่ะ เอ้ย แดกรัวๆแล้ว นี่สักประมาณสักพันพันห้าเดี๋ยวผมเลิกแล้ว ว่าดูทรงว่า พอก่อนดีกว่านะเริ่มไม่คุ้มแล้ว เพราะเราบวกเราบวกมาประมาณพันสองพันเอ้ยพันกว่าพันห้าใช่ไหมเออนั่นแหละจากเข้า scatter แล้ว เมื่อกี้ก็ควรพอแหละ โอเคประมาณนี้ครับผม ตอนแรกได้มา สองพัน นะเสียไปไม่เป็นไรครับผมดีกว่าเราเสียเยอะกว่านี้เนาะ ยังไงวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง GG Public ด้วยนะผมขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ